จุดใต้ต้นไม้เขียวงามงาม ผักกูดสามงามพี่น้อง เขียวเขียวงามงาม
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพอกันในป่าอีกแล้วจ้ะ วันนี้มาหาเก็บผักในป่าอีกแล้วพี่น้อง ฝนตกสองสามมื้อตัวที่มันสิขึ้นได้ประมาณใด ว่ามันสิมีบ่พี่น้องจ้ามันนานมามัน ขึ้นบ่ทั้งสูงปานใด เดี๋ยวฉันสิเบิ่งว่ามัน พอเก็บได้อยู่บ่ อู้พี่น้องมันคือเป็นจังซี่ มันตายอ่ะพี่น้อง มันหนาวบ่ อุ้ย ผักกูดดำ สิมีให้ฉันเก็บบ่พี่น้องมันหนาวบ่มันตายไปเลยพี่น้องจ๋า ต้องรอมันถึกฝนถึกแดดบ่พี่น้อง ผักกูดตายไปเลย เขาบ่ขึ้นใหม่เลยพี่น้อง มันหนาวบ่ มีอยู่บ่มีหลายพี่น้องจ๋า สงสัยเขาหนาวพี่น้อง เขาบ่ขึ้นเลยจ้ะ ฉันมาเก็บมื้อนั้นฉันคิดว่ามันสิสูงแล้ว มารอบนี้ซ้ำเก่าพี่น้อง แถมเขาตายอีกต่างหาก สงสัยเขาหนาวอ่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวฉันไปหาเบิ่งหม่องใหม่กันนะพี่น้องว่ามันมีบ่หม่องที่ฉันเคยเก็บ มันดำอ่ะพี่น้อง สงสัยมันหนาวจ้ะ พี่น้องจ๋าเพราะว่า มือมีมือหนึ่ง อันหิมะตก เป็นน้ำแข็งอ่ะพี่น้อง สงสัยมันหนาวมันก็เลยเห็นนี่เดี๋ยวไปเบิ่งอีกป้าหนึ่งนะพี่น้องจ๋า
มาอีกป่าหนึ่ง พอได้อยู่จ้ะพี่น้องจ๋านี่ ต้นยอดเขาสิ เดี๋ยวเบิ่งไปอีก นี่จ้ะ อีกป่าหนึ่งพอมีอยู่พี่น้อง พอเก็บได้อยู่จ้ะนี่ โอ้ งามอยู่พี่น้องนี่ โอ้ อวบอัน จ้ะ นี่พอได้อยู่ แต่ว่าเก็บมันขึ้นหลายเป็นไดจ้ะ ก็อวบ
มันก็เลยดำ อากาศหนาว อยู่ใต้ต้นไม้ค่อยเขียวพี่น้อง อยู่กลางแดด แบบว่า เขาหนาวพี่น้องจ้ะ เขาดำหมดเลย ว่าจุดใต้ต้นไม้เขียวงามงาม จ้ะ ผักกูดสามงามพี่น้อง เขียวเขียวงามงามเลย เอา น้ำน้ำ โอ้ดังก๊อบก๊อบดี อยู่ในป่านี่ก็เขียวดีเลยพี่น้องจ้ะ อยู่ข้างนอกเขาหนาว เขาก็เลย โอ้ยน้ำออกมา